สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจหลวงพ่อจ้อยจันทสุวัณโณครับวันนี้เรายังอยู่กับคุณอานะครับคุณอาออสของเรานะครับซึ่งคุณอาเนี่ยยังมีส่วนร่วมในการสร้างวัตถุมงคลนะครับของการไฟฟ้าอีกหลายๆรุ่นนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่คุณอานะครับจะนำประวัติทั้งหมดนะฮะมาเรามันเล่าและเรื่องราวตอนนั้นในเหตุการณ์ครั้งนั้นสำคัญสำคัญมีอะไรบ้างนะครับในชื่อรุ่นว่ารุ่นอะไรครับคุณอาครับ
รุ่นแสงสว่างครับ
รุ่นแสงสว่างครับคุณอาแนะนำตัวกับเพื่อนสมาชิกครั้งนึงครับ
สวัสดีครับ รูปหล่อรุ่นแสงสว่างนั้น เกิดจากกรณีที่วันหนึ่งเนี่ยพวกคณะไฟฟ้าลาดยาวประกอบด้วยผู้การดำรงพาณิชย์เนี่ย นะครับ
ครับ
อดีตผู้การ ไฟฟ้าลาดยาวเนี่ยก็มาที่วัด
ครับ
แล้วทีนี้ก็มาเจอหลวงพ่อหลวงพ่อก็ได้ปรารภว่า ไฟมันตก
ครับ
ไฟที่วัดเนี่ยมันตกจังเลยแล้วทำยังไง มันติดติดดับดับบ้างอะไรพวกนี้ไฟไม่พอ
ครับ
ใช้ ทีนี้ มีหัวหน้าช่างนะอย่างวิทูล
ครับ
อย่างดารนาถอย่าง สองท่านนี้ก็เป็นหัวหน้าที่เกี่ยวกับด้านเทคนิคอยู่แล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ย
ครับ
มันเป็นเพราะว่าหลวงพ่อน่ะ ที่วัดนั้นน่ะใช้ไฟฟ้า
ไฟเยอะ
เยอะ ไม่ใช่เยอะอย่างเดียวคือใช้ร่วมกับชาวบ้านโดยใช้หม้อแปลงลูกเดียวกัน
ครับ
เหมือนกับว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยเครื่องเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ในช่วงเย็นช่วงค่ำหรือช่วงที่ใช้มากๆเนี่ยมันก็จะตก
ครับ
ถ้าแล้วมีวิธีแก้ไขอย่างไรเขาบอกมีวิธีแก้ไขก็คือต้องตั้งหม้อแปลงเฉพาะราย
ครับ
ขึ้นมาใช้ของที่วัดเอง
อืม
โดยที่ไม่ต้องไปรวมกับที่อื่น
ครับผม
จึงจะเพิ่มระบบไฟฟ้าให้วัดได้และอย่างประการหนึ่งวัด ได้ต่อพ่วงจากวัดศรีอุทุมพรวัดใหญ่เนี่ยไปที่สำนักปริวาส 2-3 กิโล
อืม
ซึ่งมันเป็นระยะทางไกลเนี่ยมันทำให้ไฟตก
ก็ยิ่งตกไปใหญ่เพราะมันไกลมาก
เพราะฉะนั้นมีทางเดียวก็คือจะต้องมาสำรวจว่าจะต้องตั้งหม้อแปลงเฉพาะรายขึ้นมาเป็นของวัดใช้วัดเองเนี่ย จำนวน
ครับ
ใช้ขนาดหม้อแปลงเท่าไหร่แล้วมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ครับ
หลวงพ่อก็บอกว่าเอาทางนั้นก็ทำเลย ช่วยทำให้ด้วย ไม่กี่วันก็ไปสำรวจมาแล้ว ว่าจะต้องตั้งหม้อแปลงเฉพาะราย 30 kVA นะอันนี้เป็นภาษาเทคนิคก็คือ
ครับ
30 kVA
ครับ
ค่าใช้จ่ายประมาณ 130,000 กว่าบาทประมาณตกตั้ง 140,000ในครั้งนั้น
ในครั้งนั้นนะฮะ ครับปีอะไรนะอาตอนนั้น
ในครั้งนั้น ปีนี่แหละปี36นี่แหละครับ
36ครับผม
ปี36นี่แหละ ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้น วัดช่วงนี้ใช้เงินเยอะไม่ได้
ครับ
มันมีภาระค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันค่าโน่นค่านี่เกี่ยวกับการ ขุดลอกเกี่ยวกับเรื่องทำซื้อที่ดินบ้างอะไรบ้างเนี่ยมันเยอะจังเลย
ครับ
ให้ช่วยสร้างวัตถุมงคล รุ่นหนึ่งได้ไหม
นั่นคือที่มาที่ไปของชื่อรุ่น
บอกให้สร้างรูปหล่อครับให้สร้างรูปหล่อ
ครับ
ท่านก็
อันนี้หลวงพ่อเป็นคนพูดเอง
พูดเองบอกว่า
ให้สร้างรูปหล่อ
ให้สร้างรูปหล่อเอาท่านก็หยิบแผ่นเนี้ยฮะแต่ไม่ใช่แผ่นตัวนี้นะหมายถึงว่าแผ่นรูปนี้แหละ
เป็นตัวอย่าง นึกออก ครั้งนั้นก็คือแบบรูปนี้รูปเดียวกันครับ
รูปเนี้ยบอกให้สร้างรูปหล่อ
ครับ
รูปนี้ขึ้นมานะครับรูปนี้ขึ้นมาก็เนี่ยเป็น
ครับ
รูปนี้ก็รูปเดียวกัน
รูปเดียวกันครับผม
รูปสร้างที่ดินปี 36นะครับ
ครับ รูปต้นแบบอะนะ
เป็นต้นแบบบอกเอาเนี่ยไปทำรูปหล่อ
ครับ
นะครับ ไฟฟ้าก็ไปทำรูปหล่อขึ้นมา
ครับ
ไปจ้างทำรูปหล่อโดยที่ ก็ไปเรียกเหมือนกับถ้าจะพูดภาษาเราก็คือเรียกหุ้นนั่นแหละ
ครับ
เอาใครจะทำ ถวายหลวงพ่อบ้างใครจะทำหลวงพ่อ
รวบรวม
บ้างหลวงพ่อให้ตั้งชื่อว่ารุ่นแสงสว่าง
ครับ
เพราะว่า แสงสว่างเนี่ยมันสร้างเรื่องดีๆให้แก่วัดให้แก่พระ
ครับ ครับ
นะพระได้อ่านหนังสือได้ท่องหนังสือได้ปฏิบัติกิจของพระเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ ความหมายของเรื่องแสงสว่างเนี่ยมันเป็นความหมายที่ดี
ครับ
ทำอะไรมันก็จะสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยครับหลวงพ่อจึงตั้งชื่อว่าแสงสว่าง
อืมครับ ครับ
ทีนี้ที่แรกเนี่ย ก็เขาก็ไม่ได้คิดกันว่าแสงสว่างนั้นจะเอาไว้ปรากฏหน้ากล่องเฉยๆ
อืม
ไปมาเนี่ยเขาไปคุยกับช่าง
ครับ
ช่างก็บอกว่ามันคำว่าแสงสว่างเนี่ยก็ใส่ที่หลังก็สังกติด้านหลังได้นะ
อืม
ก็เลยเป็นที่มาว่าก็ใส่ไปที่หลังสังกติด้านหลังว่าแสงสว่าง
ครับอืม ครับ
แทนที่ จะทำที่กล่อง
ก็ใส่ไปที่องค์พระด้วย
นะก็ ที่องค์พระด้วยนะครับ
ที่หลังหลวงพ่อเลย
ครับ
ที่ด้านหลังนะฮะเดี๋ยวผมขยับโอเคครับ
เนี่ย ด้านหลัง ทุกองค์
อันนั้นอยู่ในขั้นตอนการออกแบบนะ
การออกแบบ
ตอนนั้นคือยังไม่ได้เป็นไม่จะลองทำมันคือสเก็ตออกมาก่อน
สเก็ตออกมา
สเก็ตเป็นรูปภาพมา
สเก็ตออกมาก็คือเอารูปนี้แหละรูปนี้แหละ
แล้วก็ใส่ด้านหน้าด้านหลังอย่างเงี้ย อ๋อ ครับ
ก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร
ครับ
ก็ลักษณะคือการทำรูปหล่อก็คือรูปหล่อ
แล้วตอนที่เอาตัวอย่างนี่คือเอาตัวอย่างเป็นรูปภาพให้หลวงพ่อดูไหมฮะ
ไม่ฮะหลวงพ่อตั้งชื่อเหมือนกับจะตั้งชื่อแหละว่าให้รุ่นแสงสว่าง
ครับ
ก็ไม่ได้เอาแบบไปให้หลวงพ่อดูแล้วครับก็หลวงพ่อให้ทำรูปหล่อรุ่นแสงสว่างก็ทำเลย
อืม ครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ตอนนั้นหลวงพ่อจะลงอักขระ บ่อยๆ
ครับ
คือตอนหลังผมมาทราบว่าที่สังกติท่านลงอักขระว่ามะอาอุ
ครับ
เป็นตัวย่อนะครับจะเห็นว่าที่หน้าสังกตินะ
อ่า นี้
ผมมารู้ที่หลังนะครับ
ครับ
ก็เอาอันเนี้ยเอาไปใส่ไว้ที่สังกติ
อ
แล้วด้านหืลังก็ไปเขียนด้านหลังสังกติก็เขียนว่ารุ่นแสงสว่าง
ม รุ่นแสงสว่าง
แค่นั้นแหละครับ
อ๋อก็มะอาอูเป็นอยู่ในยันตัวเดียวกันครอบลงไปเลย
อยู่ในยันตัวเดียวกัน ที่หลวงพ่อเขียนอยู่ในนั้นอ่ะเป็นสามตัวอยู่ในนั้นอยู่
อ๋อตรงสังกติเลย ครับ
ในนั้นเดียวกัน
โอเค อันนี้ได้ถึงที่มาที่ไปเริ่มเป็นต้นกำเนิดรูปหล่อรุ่นแสงสว่างครับแล้วพออาออสได้แบบปุ๊บ
ทีนี้
แล้วอาออสจะเริ่มจำนวนการจัดสร้างอาออส
เริ่มจำนวนการจัดสร้างเนี่ยเขาก็ประชุมกัน
ทำคิดยังไงครับ ถึงจะต้องสร้างเท่านี้เท่านี้ ครับ
ในหมู่การไฟฟ้าลาดยาวแล้วก็ มีพวก พ่อค้าพวกอะไรด้วยนะในกลุ่มที่เขารู้จักกับพวกไฟฟ้าเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เขาก็คิดขึ้นมาว่า ถ้าใครจะทำบ้างจะทำเนื้อทองคำไหมทำเนื้อเงินไหมทำเนื้ออะไรไหม
ครับ อืม
หลักๆก็คือจะต้องอยากจะทำเนื้ออาบาก้าเป็นหลักไว้ก่อน
อ๋อคือตั้งต้นอาปาก้าก่อนเลย
อาบาก้าก่อนเลยแล้วทีนี้ก็
เป็นรูปหล่ออาปาก้า
จะทำเนื้ออะไรบ้างอะไรบ้างอะไรบ้างโดยที่ว่าก็ ออกทุนกันมาว่า ทุนละคนละ ผมจำไม่ได้ว่าคุณละ 3,000 5,000 หรือไงเนี่ยก็บอกว่าจะได้ไปจำนวนหนึ่งแต่ว่าถ้าสร้างเนื้อทองคำเนี่ยขอ2
ครับ
เท่านะ
ครับ
ทุนเนื้อทองคำตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นผมจำราคาไม่ได้นะสมมุติว่า 3,500 สมมุตินะ
ครับ
คุณก็ต้องจ่ายมา 7,000
อืม
เนื้อเงินน่ะคุณ
อ๋อสมมุติว่าคุณจองทองคำ
หนึ่งองค์
ทุนหนึ่งองค์ในราคาทองคำ3,500
ครับ
แล้วก็ต้องจ่ายคนละ7,000เพื่อได้หนึ่งองค์สมัยนั้นครับ
จ่าย 7,000
ครับ
7,000เพราะว่าอันนี้
ไอ้ส่วนเกินเนี่ย
3,500ก็คือเอามาทำ
คือทองแล้ว
พระ มาทำพระ
คือส่วนทำแต่ไอ้ส่วนที่ได้คือเอาไปต้นทุน
ทำส่วนเลย
โอเคครับ
เนื้อเงินเนี่ยก็คือ ตอนผมจำต้นทุนไม่ได้แต่เนื้อเงินเนี่ยสมมติ800น่ะคุณต้องจ่ายมา
ครับ
2,400 8 3 24ถวายพระถวายวัด2
24
องค์
อ่าฮะครับผม
หรือไม่งั้นถวายวัดองค์เดียวแล้วอีก800นั้นก็ไปทำอย่างอื่น
ทำอื่นครับผม
ทำเนื้ออื่นทำเนื้ออื่นืไอ้อย่างเงี้ยฮะก็รวมกันมา
อ ม
มันก็ได้เยอะพอสมควรก็ทำขึ้นมาก็ได้เนื้อทองคำเนี่ยทั้งหมดแค่16 องค์
เดี๋ยวอ๋อแต่ทีนี้พอไอ้ตามยอดที่อาลงมาเนี่ยหมายถึงมันคือเขียนตามยอดจองในครั้งนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมันก็เลยกลายเป็นจำนวนที่มันได้จริงๆเท่านี้ใช่ไหม
ได้จริงทีนี้ได้จริงจริงๆเนี่ยเราก็ทีแรกจะสร้างอัลปาก้าไปไปมาเอ้าก็ถามช่างบอกว่าถ้าเนื้อนวะเนี่ยเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อ ครับ
เท่าไหร่ เป็นเนื้อนวะเนี่ยเป็นเงินองค์ละเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เอามาหาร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 ออกมาเป็นเนื้อนวะเป็นเนื้อ
ครับ
อัลปาก้าเท่าไหร่แต่หลักๆคือเนื้ออัลปาก้าแล้วก็มานวะ
อืม
แล้วก็มาเนื้อเงินก็อย่างที่ว่านะองค์หนึ่งสร้างองค์หนึ่งก็เหมือนคุณต้องจ่าย3
อืม
องค์ถวายวัด 2 องค์นะ
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะก็เอามาทำตรงนี้นะครับส่วนเนื้อสตังค์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่หลังเขามี
อ๋อเนื้อสตังค์เนี่ยคือคิดมาจากที่หลังที่ตอนแรกมีแค่
มาคิดทีหลังว่าเอ้ยเขา
อ๋อครบก่อนทองคำเงินนวะอัลปาก้าก่อนแล้วจบแล้ว
ครับเขามีคนที่ไหนไม่รู้นะทำเอาตังสลึงตัง50 ตังเนี่ย
มันสวยไง
2,500เนี่ย
เหรียญเนื้อมันเก่าไงมันสวยใช่ไหม
เอามาทำ ก็มีอยู่จำนวนหนึ่งก็เอามาทำครับ
อืม
ก็เนื้อสตังค์ได้400 กว่าองค์
ครับ
เนื้อสตังค์2,500เนี่ยครับ สรุปแล้วก็คือจำนวนการสร้างเนี่ยได้ทองคำ
ครับ
16 องค์
ครับ
เนื้อเงิน900 980
ครับ
เนื้อเงินฮะเนื้อนวะนี่680 นะครับเนี่ยที่จดไว้นะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็เนื้ออาบาก้า 2,000 กว่าองค์ นะครับ
2,219 องค์
2,219 องค์
เนื้อสตางค์เนี่ยเนื้อสุดท้ายเนี่ย440 องค์
ครับครับ
อ้าวเดี๋ยวข้อมูลนะครับลงให้เพื่อนสมาชิกเห็นชัดๆนะครับ
ครับ
ใครที่สะสมแล้วก็เก็บวัตถุมงคลรุ่นแสงสว่างนะครับ จำนวนการจัดสร้างนะครับแล้วก็ตลอดจนนะครับรายละเอียดทั้งหมดมีตามนี้นะฮะ ชัดเจนที่สุดนะครับแล้วก็ในแต่ละเนื้อเนี่ยแต่ละองค์เนี่ยเขาก็จะตอกนะครับโค้ดเอาไว้ด้วยนะฮะแต่ละเนื้อนะครับ
ครับ
ทองคำเนี่ยฮะ ทองคำที่มีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด19 องค์นะครับเอ้ย 16 องค์นะขออนุญาตครับ16
16 องค์
องค์นะครับก็จะมีตอกตัวจะเอาไว้ด้วยนะฮะที่ด้านหน้านะฮะ
เป็นโค้ดของวัดนะครับ
ครับ
ของโค้ดของวัด
ตอกโค้ดตัวจะนะครับอาออสก็บอกหมายความว่าเป็นจอจานเหมือนกันก็คือจะก็จ้อยนะครับก็เป็นโค้ดของหลวงพ่อจ้อยนะครับแล้วโค้ดตัวนี้นะครับในปีพ.ศ.
เป็นจอจาน
2536 37 38 ใช้ตลอดระยะเวลาช่วงนี้มา
ครับ
เห็นในหลายๆรุ่นเลยนะครับรุ่นนี้นะครับตัวโค้ดตัวนี้นะเพื่อนสมาชิกเป็นโค้ดของวัดนะครับอันนี้ทองคำสร้างทั้งหมด16 องค์ครับเพื่อนสมาชิกครับ
ครับ
นะครับอ้าว ต่อมาครับเป็นเนื้อ เงินนะฮะ
เนื้อเงิน เนื้อเงิน
เนื้อเงินนะครับก็จะตอกนะครับโค้ดเหมือนกันนะครับ เนื้อเงินจะตอกโค้ดแป๊บหนึ่งนะฮะเพื่อนสมาชิกครับ เนื้อเงินจะตอกโค้ดตัวอุนะครับไว้ที่ด้านหลังนะครับ ไว้ที่ด้านหลังของหลวงพ่อนะสังฆติด้านหลังนะครับเป็นโค้ดตัวอุนะครับเนื้อเงินจะมีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด980 องค์นะฮะเพื่อนสมาชิกครับเนื้อเงิน980 องค์ครับ แล้วก็ต่อมาเนื้อนวะครับแต่แปลกนะฮะนวะกลับกลายเป็นน้อยกว่าเนื้อเงิน
เนื้อเงินเนี่ยอย่างที่บอกนะฮะ คือสร้างองค์หนึ่งถวายสององค์อะไรเงี้ย
ครับครับ
ประมาณนั้นที่นี่เนื้อนวะเนี่ยมันก็คือ
ครับ
เหลือเงินก็คือเอามาสร้างนวะกับอาบาก้าอะไรพวกเนี้ย พออาบาก้ามันได้ 2,000 กว่าแล้วเอ้ยเหลือจะทำอะไรดีก็ถามว่าเนื้อนวะเท่าไหร่อ่ะเนื้อนวะองค์เท่าไหร่
อ๋อเงินส่วนเหลือ ก็เลยเอามา
ก็มาทำนวะ
ไอ้เงินที่เหลือก็หารเป็นนวะทั้งหมด
เป็นนวะทั้งหมด
ก็จะได้เป็น
680
680 องค์นะครับก็ตอกจอจานไว้ที่ด้านหลังนะครับตอกจอจานไว้ที่ด้านหลังสังฆตินะครับสำหรับเนื้อนวะนะครับเพื่อนสมาชิก680 องค์ครับผม
ครับ
นะฮะ แล้วก็เป็นเนื้อที่ตั้งใจทำที่สุดก็เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ
ครับครับ
เนื้ออัลปาก้านะครับครั้งนั้นก็คือรวบรวมแล้วได้ทั้งหมด 2,219 องค์ครับ
ครับ
นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะฮะว่า อัลปาก้าตอกตัวมะไว้ที่ด้านหลังนะครับ นะฮะอันปาก้าตอกตัวมะไว้ที่ด้านหลังนะครับที่โค้ดสังติด้านหลังนะครับอันปาก้าสร้าง 2,219 องค์ครับแล้วเนื้อพิเศษสำคัญที่สุดก็คือในระหว่างที่มีการทำทุกเนื้อแบบนี้เสร็จแล้วนะครับก็มีการพูดคุยกันในคณะกรรมการว่าเขามีการนำเหรียญสตังค์50 ตังค์เนี่ยมาทำเป็น
2,500
2,500 นะครับ
2,500
นำมาเป็นหล่อหลอมเป็นพระได้
เนี่ย ครับครับ
ก็เลยได้รวบรวมจำนวนหนึ่ง
ครับครับ
แล้วเราก็คือไป หาแลกเหรียญมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะสมัยนั้น
ใช่หาแลกเหรียญแล้วก็มีแม่ค้าในตลาดบ้างอะไรบ้าง
ร่วมบุญมาด้วย
ใช่ใช่ก็เราไปแลกมาบ้างอะไรบ้างอะรวมกัน
รวมมาได้ทั้งหมด อ๋อ
ก็ไปทำได้400กว่าองค์
ก็ทั้งหมดเหรียญทั้งหมดนะครับรวบรวมมาแล้วก็เอามาหล่อนะครับทำเป็นรูปหล่อเนี่ย
รูปหล่อรูปหล่อ
เหรียญ 2,500 เนี่ย จะได้เป็นเดี๋ยวนะครับผมขอดูโค้ดก่อนตรงนี้เป็นโค้ดตัวอุตอกที่ด้านหน้านะครับนี่ครับ เนื้อสตางค์ตอกอุที่ด้านหน้านะเพื่อนสมาชิกครับ จำนวนการจัดสร้างได้เพียงแค่ 440 องค์เท่านั้นนะครับสำหรับเนื้อสตางค์รุ่นแสงสว่างนะครับ นะครั้งนั้นนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยฮะเรา ตอนครั้งนั้นพอรู้ไหมครับว่ารวบรวมเงินยอดเงินตอนนั้นเท่าไหร่ครับ
อ๋อจำไม่ได้ฮะเพราะว่าพอรวบรวมเงินมาได้เนี่ยเราก็มาหารว่าแต่ละองค์นั้นน่ะ
ครับ
ช่างเขาคิดเท่าไหร่อย่างเนื้อทองคำเท่าไหร่
ครับ ครับ
เนื้อนี้เท่าไหร่แล้วก็ที่เหลือนั่นคือเอาไปทำอัลปาก้าพออัลปาก้า เกิน 2,000 แล้ว ก็ควรจะเอาไปทำนวะ
ครับ
มันก็ได้จำนวนนี้ ส่วนเนื้อสตังค์นั้นน่ะมันเป็นเรื่องของพวกผมน่ะ
อ๋อ
คิดทำแล้วก็ออกตังค์กันเอง แต่ในสุดท้ายแล้วก็แบ่งกัน
อันเนี้ย เข้าใจทีนี้ความเข้าใจผมก็คือว่าในสมัยนั้นโอเครวบรวมกันแล้วก็กรรมการก็จองช่วยๆกันสร้างพระ
อ่า ครับครับ
ก็จะได้เป็นพระออกมาชุดหนึ่งหลังจากที่กรรมการเอาพระไปแล้วก็จะเหลือพระชุดหนึ่งอยู่ที่วัดอย่างนี้ใช่ไหม
ถวายวัดหมด
ถวายวัดหมด
ครับครับ
วัดก็ออกจำหน่ายเพื่อเอาเงินมาทำไอ้หม้อแปลงตัวนี้
ครับครับ หม้อแปลงตั้งหม้อแปลงตัวนี้ครับ
อ๋อ นะครับอันนี้มันมีอาออสเขียนไว้ทั้งหมดเลยนะฮะ
ครับครับ
ขออนุญาตอ่านให้เพื่อนสมาชิกนะครับฟังนะครับในวัตถุประสงค์ของ หลวงพ่อจ้อยนะครับรุ่นแสงสว่างนะครับก็คือฉลองอายุ 80 ปีด้วยนะครับอันดับแรกนะครับเขียนว่าเจตนาวัตถุประสงค์ชัดเจนนะครับ
มีวัตถุประสงค์ชัดเจนว่าเอาไปทำอะไร
แล้ว เจตนาวัตถุประสงค์ชัดเจนนะครับเอาอ่านก็ได้ครับผม
ครับวัตถุประสงค์ชัดเจนว่าหลวงพ่อเนี่ยเจตนาวัตถุประสงค์ชัดเจนคือหลวงพ่อเนี่ย
ไม่ได้ใส่แว่น ครับ
ตั้งใจที่จะให้ทำรุ่นแสงสว่างนี้ เพื่อจะทำให้วัดนั้นมีไฟฟ้าเพียงพอใช้
ครับ
นะครับ จำนวนการสร้างแน่นอนเนี่ย
ครับ
ก็คือว่าเวลาทำไปเนี่ยเนื่องจากอันเนี้ย จะปลูกเสกเนี่ย ปลูกเสกตลอดไตรมาสเอาไปไว้ที่กุฏิหลวงพ่อ
ครับ ครับ
พอจำนวนการสร้างเนี่ยจะต้องแจ้งทำหนังสือแจ้งที่วัดเลยอาจารย์ศักดิ์เนี่ยก็จะถามเลยว่า
ครับ
สร้างเนื้ออะไรเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ตอนนั้นยังไม่ทำกล่อง
ครับ
เราก็จะแจ้งหมดเลยว่าเนื้อทองคำสร้าง16เนื้อเงินสร้าง980ก็จะจดไว้แล้วก็ให้อาจารย์ศักดิ์ไว้
ครับ ครับ
นะครับอาจารย์ศักดิ์ก็ จะนับ
ครับ
อาจารย์ศักดิ์ก็จะเทถุงเลยเทออกหมดเลยนะ
ครับ
เทออกหมดแล้วก็นับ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 ตรง
ครับ
แล้วค่อยเอาไปไว้ที่กุฏินะครับ
อืม
ต่อโค้ด ของวัดทุกองค์เนี่ยหลังจากที่ปลูกเสกเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
อาจารย์ศักดิ์ก็ พระในวัดเนี่ยก็จะเอาออก มาเสร็จแล้วนะใช้โค้ดของวัดเลยโค้ดของวัดนะโค้ดพวกนี้โค้ดวัดหมด
ครับ ครับ
แล้วก็วัดเนี่ยให้พระเนี่ยเป็นคนตอกเอง
ครับผม
โดยที่ผมก็ใจว่าน่าจะเป็นพระอาจารย์ศักดิ์นะบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยตอกตรงนี้ตอกตรงนี้ตอกตรงนี้ตอกให้ไม่เหมือนกัน
ครับ
โค้ดแต่ละตัวก็จะต้องอยู่ในตำแหน่งหรือไม่ตำแหน่ง ตัวเดียวกันก็ตำแหน่งคนละตำแหน่ง
ต้องใกล้เคียงกันตรงนั้นอืมครับ
จะได้รู้ว่าแต่ละเนื้อนั้นตอกตรงไหนตอกตรงไหนชัดเจนแล้ว
ชัดเจน ไม่ต้องเอาไปชุบไปแก้ไปเปลี่ยนแปลงคุณโค้ดมันบังคับแล้วว่าเนื้อนี้คือเนื้อนี้
ไม่ต้องไปแก้เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ใช่ใช่แล้วก็ปลูกเสกในหลวงพ่อที่กุฏิหลวงพ่อเนี่ยตลอดไตรมาสตอนนั้นยังไม่ได้ทำกล่อง
ครับ ครับ อืม
ก็ไปไว้ที่กุฏิหลวงพ่อตลอดไตรมาสแล้วก็มีปลูกเสกอีกครั้งหนึ่งคือว่าตลอดไตรมาสแล้วเนี่ยหลังจากนั้นนะที่ผมเคยบอกว่าวัดศรีอุทุมพรนะเวลานั้นน่ะ ก่อนออกพรรษาหลวงพ่อจะต้องมีการปลุกเสกอีกครั้งหนึ่งในโบสถ์
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีเกจิเยอะแยะแล้วครับสมัยนั้นนะเกจิดังๆสมัยนั้นเช่นหลวงพ่อพิมพาหลวงพ่อ
ครับ
สมควรวัดถือน้ำหลวงปู่เท้า วัดสำนักวชิรกัลยาอะไรพวกนี้หลวงพ่อแนมวัดเขาหน่ออะไรพวกนี้
อืม พระเกจิในยุคนั้น
เกจิในยุคนครสวรรค์เนี่ยครับ
มารวบรวมอยู่ที่นี่เลย
อยู่ที่นี่นะครับ 8-9 องค์อ่ะอันนี้เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของการปลูกเสกหรือพิธีพุทธาภิเษกนั้นน่ะมันจะชัดเจนตรงนี้
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็หลวงพ่อจ้อยเนี่ย จริงๆแล้วนะให้ท่านให้ทำแบบนี้เลยหมายว่าส่งรูปให้ทำอ่ะ
ครับ
เราไม่ได้คิดเองหลวงพ่อก็บอกทำอย่างนี้แล้วก็ตั้งชื่อรุ่นตามที่หลวงพ่อพูดว่าเป็นรุ่นแสงสว่าง
อืม อืม
มันจะชัดเจนตรงนี้ครับ
ครับแล้วตลอดระยะเวลาที่โอเคพระเสร็จแล้วพุทธาภิเษกเสร็จแล้ว
ครับ
ออกจำหน่ายนานไหมครับกว่าจะได้เงินรวบรวมมาซื้อหม้อแปลง
อ๋อไม่นานเลยครับไม่นานเลยรุ่นนี้ไม่นานเลยครับ ไม่นานเลยเพราะว่า
ระยะเวลาครับ
ปี ระยะเวลาไม่กี่เดือนแล้วครับ ติดตั้งได้เลยอะไม่มันน่าจะ
ประมาณไม่เกิน3
ไม่เกิน
เดือนไม่เกิน
2 เดือน2 เดือนแค่นั้นเอง
แค่2 เดือนเอง
2 เดือนเองฮะแต่ผมจำราคาจำหน่ายไม่ได้แต่เนื้อต้องคำไม่ได้ถวายแต่เนื้ออื่นๆถวายหมด
นึกออกครับ ก็คือทองคำเนี่ยกรรมการ
ครับครับเนี่ย
แค่ที่ร่วมบุญมาตอนนั้นที่ร่วมจองมาก็มี16คนเฉพาะตอนที่จองก็คือ
ใช่ ใช่ใช่ที่ว่า แต่นั้นน่ะมันจะมี มติว่าให้องค์หนึ่งอ่ะถวายไว้ที่หลวงพ่อ
อืม
ถวายอาจารย์ศักดิ์ไว้นะเนื้อทองคำอ่ะถวายองค์หนึ่ง
อยู่ไหนไม่รู้
ก็ไม่แน่ใจ ผมว่าท่านคงเก็บไว้หรือเปล่าไม่รู้ท่านทำพิพิธภัณฑ์อยู่นะฮะเนื้อทองคำ
ครับหลังจากที่เสร็จวัตถุมงคลนะรุ่นแสงสว่างแล้วนะครับ แล้วก็ทางวัดได้เริ่มออกจำหน่ายนะครับ ใช้เวลาเท่าไหร่ครับที่ สามารถนำมาทำเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าของหลวงพ่อจ้อยให้สำเร็จลุล่วงมาได้ด้วยดี
คือหลังจาก ปลุกเสกแล้วเนี่ยร่วมกับวัตถุมงคลอย่างอื่นด้วยนะ
ครับผม
ปลุกเสกตอนออกพรรษาเนี่ย
ครับ
อย่างที่ว่าแหละวัดศรีอุทุมพรเวลาจะปลุกเสก ก่อนออกพรรษาทุกครั้งเนี่ยก็ต้องจัดสร้างแล้วก็
ครับ
วัตถุมงคลแล้วก็ปลุกเสกในโบสถ์เพื่อจะเตรียมพระป่ากฐิน
ครับ ครับ
เนี่ยก็ชุดนี้ก็อยู่ในนั้นด้วย
ในนั้นด้วย
แล้วเสร็จแล้ว
ไตรมาสเลยนะ
ก็มีการตั้งพระป่าขึ้นมา
ครับ
พระป่าขึ้นมาช่วยระบบไฟฟ้าวัดเนี่ยนะพระป่าก็มาหลายสายโน่นนี่นี่มาแล้วก็
ครับ
ในขณะเดียวกันก็จำหน่ายด้วยแล้วก็หลวงพ่อก็แจกพระป่าด้วย
ครับ ครับ
ครับก็ภายในไม่น่าถึง2 เดือนฮะก็ได้เงินน่าจะว่าพระป่าอย่างเดียวเนี่ยรวมๆแล้วนะผมจำได้ว่าประมาณ300,000
ว้าว
แต่ว่า ไอ้แล้วก็จำหน่ายวัตถุมงคลนี้ต่างหาก
ต่างหากด้วย
เพราะมันรวมอยู่ในยอดรวม
พระป่ายอดเดียวก็ทะลุแล้วก็คือสามารถทำได้แล้ว
แล้วก็หมด แค่ 2 เดือนก็หมดละวัตถุมงคลชุดนี้ก็หมด ทั้งพระป่าทั้งจำหน่ายก็หมด
ครับ
ครับก็
โอ้ถือว่าหมดไปอย่างรวดเร็วนะภายในเวลาไม่เกิน2
เร็วครับเร็ว
เดือนนะเพื่อนสมาชิกนะฮะ
ครับครับ
รุ่นแสงสว่างถือว่าเป็นรุ่นที่น่าใช้แล้วก็น่าสะสมจริงๆนะครับอันนี้มันมีประวัติการสร้างที่ชัดเจนแล้วก็เป็นรุ่นที่หลวงพ่อนะครับนำรูปแบบมาให้นะครับแล้วก็ให้จัดสร้างเพื่อแสงสว่างโดยแท้จริงของวัดนะครับ
ครับ ครับแล้วก็
นี่คือครับ
วัดใช้โค้ดของวัดตอกด้วยจำนวนการสร้างก็แน่นอนเพราะว่า
ครับ
วัดจะนับว่าคุณสร้างมาเท่าไหร่สร้างจำนวนเท่าไหร่และเท่าไหร่
ครับ ครับ
ก็จะลงไว้หมดแล้วเสร็จแล้วก็ท่านจะนับหมด
ครับผม
ว่าตรงตามนั้นหรือเปล่าพอตรงแล้วตอกโค้ดโค้ดก็โค้ดวัดพระในวัดก็ตอก
ครับ ครับ นี่อันนี้คือรวบรวมข้อมูลประวัติตั้งแต่เริ่มการจัดสร้างของรุ่นนี้มาให้เพื่อนสมาชิกนะครับแล้วก็หลังจากนี้นะครับก่อนปิดคลิปอาออสจะแจกให้คนละองค์นะครับสำหรับทีมงานนะฮะ ก็จะเหลือเนื้อทองคำให้อาออสไว้ แอดมินบอกดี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 นะครับอันนี้ก็ สนุกสนุกนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ครับอาออสครับอยากจะฝากอะไรกับเพื่อนสมาชิกที่อยากจะเริ่มสะสมวัตถุมงคลหลวงพ่อจ้อยหรือว่าเริ่มด้วยการเป็นรุ่นแสงสว่างนะครับให้ออสฝากกับแฟนเพจเลยครับ
ครับผมว่าก็ หลวงพ่อจ้อยเนี่ย
ครับ
ท่านเป็นพระปฏิบัตินะครับเพราะฉะนั้นการปลุกเสก วัตถุมงคลหรืออะไรต่างๆนั้นท่านจะพิถีพิถัน
ครับ
ในเรื่องของตรงนี้ที่แน่ๆนะครับ
ครับ
สังเกตดูจากการที่พวกเราเวลาไปพบท่าน ท่านก็จะแจกท่านยังต้องรดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์หรือก็ ท่องคาถาอะไรก่อนที่จะมอบให้เราให้พรให้ศีลให้พร ผมว่าวัตถุมงคลที่ผ่านพิธีพุทธวิเศษหรือที่ท่านปลุกเสกเดียวอะไรก็แล้วแต่นะผมว่ามันเป็นสิริมงคล
ครับ ครับ
ของทุกคนอยู่แล้วพระปฏิบัติดีอย่างหลวงพ่อจ้อยเนี่ยหายากแล้วครับ
ครับ
หายากแล้วในยุคนี้เราโชคดีแล้วที่เราได้เกิดมาทัน ท่าน ในวิถีชีวิตหรือวิธีการปฏิบัติของพ่อ ซึ่งเป็นพระที่มีความเมตตาสูงแล้วก็ค่อนข้างที่จะทำอะไรก็เพื่อสาธารณะนะครับมีจิตเมตตาไม่มีเลือกชั้นวรรณะไม่ว่าใครไปใครมาคนเป็นร้อยๆพันๆคนมาเนี่ยท่านก็ถือปฏิบัติไม่ใช่ว่าคนโน้นเป็นใหญ่เป็นโตมาเท่าโน้นเท่านี้ไม่ใช่ท่านถือปฏิบัติเหมือนกันหมดแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องการแจกวัตถุมงคล
ใช่ครับ ครับ
เป็นที่รู้กันว่าทำมาที่วัดเนี่ย ทำบุญไม่ทำบุญก็ช่างถ้าเจอหลวงพ่อหลวงพ่อก็แจกแม้กระทั่งบางคนเนี่ยมาจากต่างจังหวัดเขาบอกว่าเอ๊ะผมไปเช่ามา200ที่เนี่ยแต่พอไปรับแจกมันก็รุ่นเดียวกันนี่นะมันทำไมงี้
ครับ อืม
ผมบอกไม่แปลกหรอกครับบางที <coughs> คนแจกยังได้รับเนื้อเงินเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นท่านหยิบอะไรมาได้ท่านก็แจกครับ
แจกหมดมีดเป็นเล่มๆมีดงาด้ามงาฝักงาก็แจกอันนี้ผมเคยได้ยินมาตลอด
ใช่ ใช่ครับท่านไม่คิดอะไร ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยดีทุกรุ่นแหละครับ
ครับ
ผมดีทุกรุ่นเพียงแต่ว่าไอ้ที่เล่าให้ฟังก็คือเป็นความจริงที่ปรากฏแค่นั้นเองว่ามันมีหลักฐานที่แน่นอนเท่านั้นเองแต่วัตถุมงคลเนี่ย
ครับ แต่ละรุ่นเนี่ยบางรุ่นผมก็ยังตามหาไม่เจอนะ
ครับ
ว่าสร้างเท่าไหร่แต่ว่ามีการจัดสร้างแน่นอนแต่ว่าเนื่องจากผู้สร้างบางท่านก็
ครับ
เก่าแก่ล้มหายตายจากกันไปก็ตามไม่เจอจะสืบทอดต่อเรื่องก็คือเล่าต่อเล่าซึ่งผมอยากจะเจอแบบนี้
ครับ ครับ
ตัวจริงๆอย่างนี้เสียงจริงอย่างนี้มาเล่ามาให้เพื่อนสมาชิกได้ศึกษาได้ติดตามเกี่ยวกับวัตถุมงคลหลวงพ่อจ้อยจันทสุวัณโณยังอยู่คนที่สร้างยังอยู่มีชีวิตอยู่มีเล่าเหตุการณ์แต่ละครั้งแต่ละเหตุการณ์สำคัญมีไหมอาในครั้งนั้น
ครับ
ในครั้งที่สร้างแสงสว่างรุ่นนี้มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญในช่วงนั้นหรือว่ามีอะไรที่อยากจะเล่าให้เพื่อนสมาชิกฟังไหม
ก็มีเรื่อง อุบัติเหตุก็คือเรื่องของการใช้วัตถุเรื่องแสงสว่างเรื่องของการแคล้วคลาดปลอดภัย
ครับ ครับ อืม
นะครับเรื่องรถชนกันไม่เป็นอะไรแล้วก็มี ช่างไฟฟ้าซึ่งเป็นคนงานเนี่ย
ครับ
ถ้าคล้องรุ่นนี้แล้วก็ตกลงมาก็นึกว่ายังไงก็คงจากเสา
จากเสาใช่ไหม เหมือนเคยมีคนเล่าพี่ตั้มหรือใครเนี่ยเล่าให้ฟัง
ช็อตขึ้นมาครับ ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่
เหตุการณ์ยังพอจำได้ไหมอา
ก็จำได้คร่าวๆฮะแต่ว่าจำชื่ออะไรเขาไม่ได้
ผมไม่รู้เป็นคนเดียวกันที่ว่าปีนเสาไฟฟ้าขึ้นไปสูงมากเลยแต่ว่าตกลงมาเนี่ยมันจะมีร่องน้ำอยู่แค่นี้พอดีตัว
ครับ อ่า
ถ้าตกลงไปตรงดินก็เสียชีวิตเลย
ครับ
คือตกข้างใดข้างหนึ่งก็เสียชีวิตแต่มันมีร่องน้ำอยู่ร่องหนึ่งเป็นร่องน้ำจริงๆอ่ะ
ครับ ครับ
ตกลงมาตัวลงไปในร่องน้ำอะครับ
อ่า
ก็เลยรอดตรงนั้นมาเลยฮะ
ครับ
นั่นนะฮะที่เป็นปาฏิหาริย์ของเขา
แล้วแต่เรื่องทางเมตตาค้าขายคำว่าแสงสว่างก็คือมีคนพูดกันว่ามันแสงสว่าง
ครับ
เวลาเปิดร้าน หรือว่าใคร
อืม
เปิดร้านค้าเริ่มกิจการอะไรเนี่ย
ครับ
คล้ายๆว่ามันนำไปสู่ไอ้แสงสว่างแห่งชีวิต
แสงสว่างอ๋อ
มันคล้ายๆกับว่ามันทำให้กิจการค้านั้นเจริญรุ่งเรืองอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้ ผมเลยนึกเลยตอนนี้ใครที่กำลังมองหาทางออกไม่เจอชีวิตมืดมนนะฮะผมแนะนำเลยนะครับ ขอให้หารุ่นแสงสว่างเอาเป็นว่ารุ่นที่ไม่ต้องราคาแพงก็ได้
ครับ
อันปาก้าก็ได้นวะก็ได้ยังไม่ต้องทองคำเพราะทองคำมีน้อยมากเพียงแค่16เหรียญให้บูชาและลึกถึงหลวงพ่อจ้อยนะครับผมเชื่อว่าหลวงพ่อจ้อยนะครับจะช่วยเพื่อนสมาชิกและลูกศิษย์ทุกท่านเลยครับ
ครับ
นะครับวันนี้เพจหลวงพ่อจ้อยจันทสุวัณโณผม Phichet รักดีและอาออสนะครับต้องลาเพื่อนสมาชิกและคุณผู้ชมไปก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับขอบคุณมากครับขอบคุณอาออสมากๆครับขอบคุณครับ
ครับ